ทีนี้เราก็มาดูหลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ยังไม่ได้ทำ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ฉีดเสร็จแล้วนะคะ คนไข้มีความกังวลร่องใต้ตาและร่องแก้ม ต้องการเติมฟิลเลอร์แต่กลัวว่าเติมแล้วหน้าจะใหญ่ หมอจึงแนะนำเทคนิคพิเศษในการเติมฟิลเลอร์ดึงหน้า ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้โดยไม่ทำให้หน้าใหญ่ขึ้น จะเห็นผลทันทีเหมือนฝั่งนี้ที่เพิ่งทำเสร็จ และทำให้ใบหน้าฝั่งนี้เล็กลงด้วย เมื่อเทียบกับฝั่งที่ยังไม่ได้ทำ สำหรับในเคสนี้เทคนิคพิเศษที่หมอใช้คือการเติม HA บริเวณ Midface เพื่อให้เกิด anterior projection เพื่อดึงโหนกแก้มด้านข้างให้ดูยุบลง ทีนี้เราก็มาดูหลังจากที่ทำเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ จะเห็นว่าร่องใต้ตาและร่องแก้มตื้นขึ้นแล้วทั้งสองข้าง และใบหน้าโดยรวมดูเรียวกระชับขึ้นเมื่อเทียบกับก่อนทำ การฉีดฟิลเลอร์ด้วยเทคนิคพิเศษ สามารถดึงใบหน้าให้ยกกระชับขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ